ถูกต้อง เชื่อดิวันนี้ทั้งวันนะครับวันนี้ทั้งวันขึ้นไลฟ์สดไม่มีเกี่ยวกับอะไรครับมีเกี่ยวแต่เรื่องอเดียวเนี่ยครับ นะ ฟังดีๆนะ ไม่ว่าแอดหนิงจะเอาอะไรมาเปิดนะแอดหนิงจะเอาอะไรมาพูดนะครับ วันนั้นลุงช่างไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วไปพูดเรื่องโนตมให้แอดหนิงนะครับอันนี้ยอมรับว่าพูดให้จริง นะลูกผู้ชายนะกล้าทำกล้ารับ พอหลังจากที่ลุงลงช่างนะครับอ่าลุงช่างลงไลฟ์นะครับ ขออภัยครับลุงช่างลงไลฟ์ปุ๊บ นะแอดหนิงขึ้นนะครับแล้วเอาคำพูดของลุงที่เกี่ยวกับโนตมขึ้นมาเปิด แล้วแอดหนิงก็พูดเรื่องกมลสันดาน จะอ้อมโลกหรือจะทางตรงหรือทางอ้อมอะไรก็แต่ลุงช่างรู้สึกว่าลุงช่างรู้สึกผิดว่าที่ไปพูดถึงโนตมของเขา ลุงช่างก็เลยไลน์ไปขอโทษ คำพูดสั้นๆ ไม่ยาว ขอโทษด้วยที่พูดถึงเรื่องโนตม พูดหยอกเล่น ประมาณนี้ แล้วแอดหนิงก็เลยเขียน คอมเมนต์ยาวมาเลยสองหน้ากระดาษ สองหน้ากระดาษ เอ สี่ แอดหนิงบอกยังมีความปรารถนาดีกับลุงช่างป้าสวนผักเหมือนเดิมแต่จะด่ากันอะไรอะไรนะลุงช่างไม่เกี่ยวครับ มีอยู่ในไลน์เนี่ยนะครับอยู่ในไลน์เนี่ยเดี๋ยวจะแคปไปให้ดูนะครับไอ้คนที่ชอบเอาไปแคปเนี่ยคนที่ชอบเอาไปด่ากันเนี่ย นะ มันมีอยู่แค่นั้นครับ ไอ้พวกที่เอาไปปลอม ปลอมไลน์ต่างๆเข้าไปลุงช่างไม่เคยส่งไลน์ที่มีรูปดอกกุหลงดอกกุหลาบอะไรไปให้แอดหนิงหรอกไม่มีครับมีแต่มีโค้งคำนับเท่านั้นนะครับ เผลอๆสองสามวันเปิดดูไลน์ทีหนึ่งนะครับ แทบจะไม่ได้มีเวลาไปดูเลยนะครับโลกโซเชียลเนี่ย โดยเฉพาะไลน์นะครับสองสามวันลุงช่างจะเปิดดูทีหนึ่ง แค่คำบอกว่า โทรไปขอโทษ กับสำนึกผิดมันต่างกันไหมครับ มันต่างกันไหมแอดทานตะวัน คอมเมนต์เข้ามาหน่อยดิ หยุดใครไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเองถูกต้องทานตะวันลุงถึงไม่พูดไง
แช่เย็นหวานหวาน กินข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว นี่พอดีเลยกิน
ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆร้อย
กินกับข้าวเหนียวมูนนั่นไง
ไหนใครเข้าใจครับระหว่างคำว่า ลุงช่างรู้สึก
กับมะม่วงก็ได้
ผิด แล้วไปโทรไลน์ไปขอโทษแอดหนิง
ไม่ว่าจะเป็น
แค่ไม่กี่คำ
มะม่วง
ไปขอโทษในคำพูดที่เราพูดออกไป
กินทุเรียนไม่เยอะ
เข้าใจไหมครับกับคำว่าสำนึกผิดกับแอดหนิงอ่ะ ขอไลน์ไปขอโทษแอดหนิงกับ
สามวันหาย
ไลน์ไปสำนึกผิดกับแอดหนิง
ซื้อเมื่อวาน
ป๋าว่ายังไงครับ
ป้าเองนะคะ ไม่ยาเม็ด
ป๋า
ที่เรากิน
อธิบายมาหน่อยป๋าช่างแม่ง
ก็ได้ทาก็ได้ มัน
คำว่าสำนึกผิดกับแอดหนิงกับ
ช่วยปากแล้วก็ผมผม
ไลน์ไปขอโทษแอดหนิงเนี่ยมันต่างกันตรงไหนป๋า
ไม่ลง แล้ว ไปทาลิ้น
ฟังแล้วมันดู
ในลิ้นด้วย
มันหนักไปไหม
ในลิ้นด้วยน่ากินเลย กิน
ขอโทษทำไมก็เรารู้สึกผิดไงครับ
ห้าแสน
ว่าเราไปพูดโนตมเขา ไปยุ่งเกี่ยวอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเขา
ซีซีไมซิน
ซึ่งลุงช่างให้เกียรติผู้หญิง
กินเค็มไม่ได้อ่ะ ซีซีไมซินก็กินได้
จะทุกคนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะ
ซีไมซิน เออมันเป็นยาปฏิชีวนะรักษาแผลอักเสบโดยตรง
คือแผลในปากเหรอ
แต่ถ้ากินเค็มไม่กินมันจะหายไว
ไม่ใช่ไอ้นี่เหล็กเหล็กมันเสียสีแต่
มันเจ็บปวดตรงไหนครับผมถามหน่อยมันเจ็บปวดตรงไหนครับ
กินปลาร้า
แค่เรารู้สึกผิดในคำพูดของเราเราก็ไลน์ไปขอโทษเขาก็จบครับ
งดกินของแซ่บ
รักถิ่น รักถิ่นเป็นใครผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้เกียรติผู้หญิงแต่ไม่เคยให้เกียรติเมียตัวเองทำไมจะไม่ให้เกียรติเมียตัวเองล่ะครับ
ปากบาน
นะป้าสวนผักก็อยู่กับลุงช่างเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนครับลุงช่างไม่เคยไปด่าป้าสวนผักนะครับ
ปากเขาไม่ปาก
ขอบพระคุณครับคุณมะลิลายนะครับ ระบายเสร็จหรือยังครับลุง
มาอึกมาให้
พี่เอากับแอดหนิงต้องขอโทษป้าค่ะ มันเป็นสิทธิ์ของเขานะคุณมะลิลายครับ นะครับ ถ้าเขาสำนึกผิดเหมือนลุงช่างเขาก็ต้องออกมาขอโทษนะครับ
เขือเทศอ่ะ
ถูกต้องไหมครับคุณมะลิลาย ขอบพระคุณนะครับสำหรับ super sticker นะครับ ถ้าน้ำตาลเปรี้ยวกับแอดหนิงมีความหวังดีกับป้าสวนผักเขาต้องออกมาขอโทษ นั่นคือจิตใต้สำนึกของเขาถ้าเขาไม่มีจิตใต้สำนึกถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเขาผิด เขาอยากด่าป้าสวนผักไปอีกสักสองสามปีมันก็เรื่องของเขาครับ มีใครไปห้ามปากเขาได้หรอครับ ก็เหมือนตอนนี้ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาห้ามปากลุงช่างอ่ะห้ามได้ไหมครับ ห้ามไม่ได้เพราะลุงช่างพูดออกไปแล้ว ถูกต้องไหมครับ ถ้าน้ำตาลเปรี้ยวกับแอดหนิงฟังอยู่นะ ถ้ายังมีจิตใต้สำนึกความเป็นคน ที่พูดด่าป้าสวนผักไปแล้ว ให้ออกมาขอโทษป้าสวนผักซะ แล้ว เอฟ ซี เขาจะให้อภัยหรือเปล่าไม่รู้เพราะไม่มีใครอย่างถึงนะจิตใจของแต่ละคน แล้วก็จบไปนะครับ ใครจะติดตามนะครับใครจะดูนะครับใครจะดูคลิปของ อ่าป้าแตน Channel กับมนโอม Channel หรือใครก็ตามนะครับที่ช่วยงานลุงช่างที่ลานองค์พ่อปู่นะครับก็ดูไปนะครับใครอยากดูก็ดูนะครับใครไม่อยากดูก็ต้องดูนะครับ แต่อย่าไปดูเลยประเด็นดามงดราม่ากันเนี่ย ชอบกันจังเลยเรื่องประเด็นดราม่าเนี่ย ทะเลาะกันอยู่นู่นต่างประเทศนู่นบางทีทะเลาะกันอยู่นู่นจังหวัดไหนก็ไม่รู้ โยงเข้ามาหาแต่ลุงช่างกับป้าสวนผักนี่แหละ เอาอย่างนี้ไหมครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่อยู่ตอนนี้นะครับ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก ท่านเนี่ย เอามาทำข้อตกลงกันไหมครับ ถ้า เอฟ ซี ทุกท่านอยากดูการพัฒนาลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับจำปาดงนะในที่นาของป้าสวนผักเนี่ย ถ้าใครชอบที่จะดูคอนเทนต์นี้นะครับ ก็มาดูนะครับ YouTube ที่อยู่รอบนอกนะครับ ที่อยู่รอบนอก ไปทำคอนเทนต์ตัวเองดีไหมครับ ดูซิว่า เอฟ ซี จะไปดูทางนู้นไหมนะครับ ต่างคนต่างทำคอนเทนต์ตัวเองดีไหมครับ YouTube รอบนอกอ่ะลุงไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่าเขาจะทำคอนเทนต์อะไรเพราะลุงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามเขา แต่ลองไปทำคอนเทนต์ตัวเองนี่ครับ พี่นาทีก็ไปทำคอนเทนต์ครอบครัวพี่นาที พี่ธนันก็ไปทำครอบครัวพี่ธนัน ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาวุ่นวายกับบ้านกกอกไม่ต้องมายุ่งกับวุ่นวายกับลุงช่างป้าสวนผัก ดูที่ เอฟ ซี จะไปดูคลิปใครครับ อันนี้คือสิทธิ์ของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ลองต่างคนต่างทำคอนเทนต์ตัวเองครับ อาจารย์พีรชัดก็ไปทำคอนเทนต์ของอาจารย์พีรชัดป๋าช่างแม่งก็ไปทำคอนเทนต์ของป๋าช่างแม่ง นางมารร้ายก็ไปทำนางของนางมารร้าย ไม่ต้องคุยเรื่องลุงช่างป้าสวนผักไม่ต้องคุยเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นนะลองดูครับ ลองดูถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ลุงช่างคิดว่าจะมีใครทะเลาะกับใครเลยนะครับ
ขอบคุณพี่อิสระพลังมดนะคะ ก่อนอื่นหนูต้องบอกกับพี่ๆที่อยู่กับหนูนะคะ แล้วก็เขาอยู่คนเดียวได้ ลุงพลถ้าฟังอยู่ก็นะคะ นำป้าแตนเนี่ยฟังด้วยนะคะนะคะแอดหนิงนะคะ ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด อืม ขอโทษกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด นะคะ และ ขอโทษจากความจริงใจ ที่ แอดหนิงเป็นคนแบบนี้ แต่ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายหรือไปลบล้างหรือไปทำให้เสียหายแอดเอาคลิปเสียงมาเปิดตอบโต้ แต่เจตนาทั้งหมดไม่ได้ต้องการทำร้ายแอดได้พูดไปหมดแล้วในไลน์นะคะ นะ และที่สำคัญนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการขอโทษ อยากจะบอกตรงนี้ว่าแอดหนิงขอโทษจากใจ ส่วนคนอื่นๆแอดก็ต้องขอโทษนะคะ ทุกท่านทุกช่อง แล้วต่อไปนี้แอดก็หวังว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างอยู่ แอดเป็นช่องเล่าข่าว แอดสามารถพูดในสิ่งที่แอดควรจะพูด โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำลายใครนะคะ แล้วถ้าจะคิดว่าสิ่งที่แอดพูดนะคะ มันเป็นการแซะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันสุดแล้วแต่พวกคุณ แต่แอดบอกเลยว่าแอดขอโทษจากใจ พนมมืออย่างนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็น และนี่คือสิ่งที่แอดหนิงตั้งใจทำจริงๆ เพราะแอดอยากยุตินะคะ โดยเฉพาะการกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นแอดรับผิดชอบในสิ่งที่แอดพูด แต่หลังจากนี้นะคะ ใครจะพูดอะไร ด่าเป็นคนๆ เปรี้ยวพูดอะไร ก็อธิบายในส่วนของเปรี้ยว แอดพูดอะไร มันเรื่องของแอด อย่าเอามา mix กัน เพราะถ้า mix กัน มันจะไม่มีวันสิ้นสุด เพราะคุณเอาคำพูดของเปรี้ยวมาโยงใส่แอด เอาคำพูดของแอดไปโยงใส่เปรี้ยว มันไม่จบนะคะ มันไม่จบนะคะ หวังว่าจะเข้าใจ